ไหนวะ I walking and go live on YouTube. <laughs> It's good or not, don't know because the gas is the weak glasses. เดินออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ
There's one guy on <clears throat> YouTube
Yeah.
named Action Kid, and I noticed him because right after we went to Koh Larn, he went to Koh Larn
Yeah.
and made videos, and everywhere we went in Thailand the last trip, he went there and a lot of other places. And since then, he's come to Quincy <laughs> and walked around
<laughs>
and Boston and all these places. I'm like, this guy goes everywhere we go. Yeah, I was really surprised he did a Boston videos and I come to Quincy and walk around. Wow, what's that?
ไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่น <laughs> โอเค อากาศดีมากเลยวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนิดๆ ต้องรีบมาเดินแต่เช้าเพราะว่าหน้าร้อนจะร้อนไว หน้าร้อนลุงใส่สีส้มแป๋เลย นกทะเล เยอะมาก แต่เวลาน้ำขึ้นอย่างเงี้ยเขาจะไม่เยอะมากนะ แต่เวลาน้ำลงอะโห เยอะมากเลยเพราะว่า เขาจะหา พวกหอยอะ ที่โขดหิน เพื่อนๆปวดหัวไหมเนี่ย <chuckles> กล้องสั่นหรือเปล่า หาดทราย ส่วนมากคนจะมาเล่นน้ำตรงแถวบริเวณนี้แหละ แล้วก็มา ศุกร์เสาร์มั้ง จะมีกลุ่มโยคะ นี้มีที่นั่งให้ ที่จอดรถฟรีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าไปเดิน ที่อื่นก็จะไลฟ์แบบนี้เหมือนกัน ตรงนี้เขาจะเป็น หญ้าสำหรับ ให้นกมาออกไข่อะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเขาจะเว้นไว้ เนี่ย ยาวเลย ให้นกทะเล มาออกไข่ ขออภัยนะถ้าไม่ได้ทักทายเพื่อนๆ เพราะว่า น้าหมีมองไม่เห็น คนมาเดินเล่นชายหาด พาหมามาเดินเล่น น้องแอนกับน้องโจ๊กเหรอ <laughs> มองเห็นลางๆ ขออภัยนะถ้าไม่ได้ทัก คนที่เข้ามา ขออภัยด้วย นี่ ตรงนี้อีก เป็นที่อยู่ของนกนะหญ้าชายทะเลอ่ะ เขาจะไม่ทำลาย เดี๋ยวเดินถึงตรงนู้นน่ะ <laughs> ก็หยุดไลฟ์แล้ว คนเร่งรีบไปทำงานเนาะ ตรงนี้จะเป็นเส้นทาง ไปบอสตัน คนที่ทำงานอยู่บอสตันก็จะขับไปทางเนี้ย แต่ถ้าไปทางรถไฟ ต้องไปเข้าไปในเมืองบ้านน้าหมีเข้าไปทางนี้ เริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆ ขนาดลมพัดนะเนี่ย ที่นี่เขาให้อาหารนกไม่เป็นไรนะ แต่ว่าเมืองอื่นไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ย เขามาให้อาหารนก นกทะเลนี่แสบ แบบว่ามานั่งชายทะเลใช่ป่ะ ถ้าไม่มีอะไร ปิดของที่เราเอามากินน่ะ มันรื้อค้นหมดแหละ ขโมยหากินเนาะ ก็เข้าใจแหละ สัตว์ตามธรรมชาติมันก็ต้องหากิน เนี่ย เนี่ยเขาขนมปังมาวางบน นี้ เดี๋ยวคราวหน้า เราเอามาให้มั่งเพราะว่ามีถั่ว ที่มัน เหม็นหืนนะเก็บไว้นาน บางทีก็ไม่ได้เก็บไว้นานนะซื้อมาจากร้านแล้วมันก็ เริ่มมีกลิ่นแล้วเราก็เลย เอามาให้พวกนก เวลาคนเดินมาเยอะต้องหันไปทะเล ดูบ้านนะบ้านฝั่งนี้ บ้านติดทะเล เมืองที่น้าหมีอยู่ส่วนมากก็ คนเอเชียเยอะนะ คนจีนเยอะมาก เวียดนามไทยลาวเขมรพม่า เนี่ยจะมีทางเดินแบบเนี้ย ยาวเลยไปถึงตรงสวนนู้น วันนี้น้ำขึ้นสูงค่ะเนี่ย ปกติถ้าน้ำลงต่ำตรงนี้ก็มี ชายหาดที่เป็นหิน เป็นทรายผสมกันเนี่ยตรงฝั่งนี้
去幫係嘛？
This is good. I didn't think this. But if you can send me, you know the rules, the
ส่วนมากตอนเช้าเขาก็จะพาหมา มาเดินข้างนอก มาทำธุรกิจส่วนตัวของหมา <laughs> ใกล้จะถึงแล้วเพื่อนๆอีกนิดนึง โอเค ใกล้ถึงแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ น้าหมีก็ bye bye ไปก่อน bye ออกยังไงละบ้านนี้ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอเค